ช่วงนี้เราจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเครื่องบิน UL สามสิบเก้า Albi ลำนี้ครับว่าใช้เครื่องยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ จริงหรือไม่ ย้อนหลังกลับไปในช่วงปี สองพันสิบหก หรือว่า สาม ปีที่แล้ว คณะวิศวกรรมศาสตร์ Aerospace Engineering ของมหาวิทยาลัย Czech University of Technology ได้ร่วมมือกับ Sky Leader Airplane โดยได้มีการทำเครื่องบินขึ้นมาใหม่ จากพื้นฐานของเครื่องบินเจ็ต แอล สามสิบเก้า Albatros ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ของโซเวียตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนั่นเอง โดยชื่อใหม่ของมันในครั้งนี้ก็คือ UL สามสิบเก้า Albi ได้มีการเปิดตัวเครื่องบิน prototype ครั้งแรกวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันสิบหก โดยได้มีการรื้อโครงสร้างใหม่ทั้งหมด ผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งลำ น้ำหนักเบาเพียง สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ถ้ารวมน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่งร้อย ลิตร ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม บินได้ไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร หรือประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง โดยเจ้า UL สามสิบเก้า Albi คันนี้ มีปีกกว้าง เจ็ดจุดสอง เมตร มีความยาว เจ็ดจุดสี่เก้า เมตร และมีความสูง สองจุดเก้าเก้า เมตร จากพื้นฐานของเครื่องบินเดิมนั้นเป็นแบบเครื่องบินเจ็ตที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด ได้มีการนำชุดเครื่องยนต์เจ็ตออกไป แล้วนำเครื่องยนต์ของ เอส หนึ่งพัน อาร์ ปี สองพันสิบหก มาปรับแต่งโดยการถอดชุดเกียร์ออก แล้วขับตรงจากเพลาข้อเหวี่ยง ไปยังชุดใบพัด สิบสาม ใบ ที่เรียกกันว่า Ducted Fan ซึ่งเป็นใบพัดในท่อ ซึ่งเป็นท่อของเจ็ตเดิมนั่นเองครับ พลังเครื่องยนต์เดิมๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลวัตต์ ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าความเร็วในการเดินทางแบบปกตินั้นอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเจ้า UL สามสิบเก้า Albi ลำนี้นำเครื่องยนต์เจ็ตออกไป แล้วนำเครื่องยนต์ของ เอส หนึ่งพัน อาร์ ปี สองพันสิบหก เข้าไปใส่แทนที่ โดยมีการตัดชุดเกียร์ออก ขับโดยตรงจากเพลาข้อเหวี่ยงไปยังใบพัด สิบสาม ใบ ที่อยู่ด้านหลังของลำตัวเครื่องบินนั่นเอง โดยอากาศได้ถูกดูดจากด้านข้างทั้งสองข้างซ้ายขวาของลำตัวเครื่องบินเข้าไปยังด้านท้าย โดยมีการเปิดตัวเครื่องบินต้นแบบตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันสิบหก หรือ สาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งได้มีการบินทดสอบหลายครั้ง และก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับร่วงลงมาพังทั้งลำ และนี่ก็คือเครื่องบิน UL สามสิบเก้า Albi ที่ใช้เครื่องยนต์ของ เอส หนึ่งพัน อาร์ ที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาในเวลานี้ครับ